สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู บัวนะครับบัวหลวงนะครับที่ ผมซื้อมาปลูกไว้ที่สระนะครับสระน้ำนี้เป็นสระน้ำแบบ ไม่ได้ปูพลาสติกนะครับเป็นสระน้ำ พื้นดินปกตินะครับเป็นบ่อดินปกตินะครับ ผมก็เลยซื้อบัวมาปลูกไว้นะครับเป็นบัวหลวงนะครับ ไปซื้อมาจากตลาดสดครับพอดีไปเห็นอยู่ในตลาดสดก็เลยซื้อมานะครับมาปลูกไว้ สามเดือนผ่านไปครับดูเลยครับเจริญเติบโตสวยงามมากเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกนะครับแล้วก็มีฝักแล้วนะครับมีหลายฝักแล้วนะครับนี่ อีกไม่นานคงจะได้ ได้กินนะครับ เห็นไหมครับเจริญเติบโตได้ดีมากเลยครับ เหตุผลที่ผมเอามาปลูกก็เพราะว่า ปลาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับเป็นปลากินพืชนะครับ ปลานิลปลาใน ปลาตะเพียน นะครับ แล้วก็อีกหลายๆปลานะครับเอามาเลี้ยงไว้นะครับ พอใบบัวพวกนี้มันแก่ มันตายลงไปนะครับก็จะได้เป็นอาหารของปลานะครับ แล้วก็เป็นที่หลบที่ซ่อนของปลาด้วยนะครับ ก็เลยเอามาปลูกไว้นะครับแป๊บเดียวเจริญเติบโตได้ได้ดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ส่วนนี้มันกำลัง กำลังลามออกไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับ ถือว่าโอเคมากเลยครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ติได้ชมกัน นะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ